น้ำตกธารทองที่อำเภอสังคม วันนี้น้ำใสไหลเย็นมากๆ น้องนาตาลีพี่นาวินแล้วก็พี่นาเดียได้ไปเล่นน้ำกันเย็นฉ่ำมากเลย พอได้เล่นน้ำตรงนี้แล้ว ขอบอกว่าแม่เรียกขึ้นมาตั้งหลายครั้งก็ไม่ยอมขึ้นกันเลยสักทีเลยจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ผู้คนมาเที่ยวมากมาย ตรงนี้เรียกว่าบริเวณ ด้านล่างนะคะ จะมีหิน ที่เรียบแล้วก็น้ำใสไหลเย็น ซึ่งน้ำก็ไหลไม่แรงมาก เหมาะสำหรับให้เด็กเล็กอย่างน้องนาตาลีได้เล่นกันเลยนะคะ ถ้าวันหยุดนี้ ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ลองแวะไปนะคะที่น้ำตกธารทองอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ